갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
สวยเมืองนี่สวยมากเลยค่ะ ตกแต่งสวยสวย เมืองคล้ายๆเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่ง คือเข้าไปมาเมืองข้างๆเมื่อกี้นี่ แต่ว่านี่เขามาอีกเมืองหนึ่ง พานักท่องเที่ยว เมืองเก่า ตกแต่งสวยงามมาก ตลาด มีตลาด มีขายของที่ระลึก มาร์เก็ต เซลลัด สวย
네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy.
ไม้สวยมาก ดอกดาวเรืองก็มี ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย ร้านขายดอกไม้ ถนนคนเดิน เฮามาเดินถนนคนเดิน เมือง Tvedestrand Tvedestrand ออกเสียงจั่งใดบุ ต้องอ่านค่อยสิออกได้ เป็นเมืองเก่า เป็นเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่ง อากาศเย็นสบาย แดดแดด แต่ก็ว่าลมวิววิว โอ้ ว้าว
Kapsler så jeg ikke bare hente
Det er caps som hjelper litt òg. Vil du ikke ha, vil du ikke ha caps? ไม่ขึ้น เฮาทางลงมาเมื่อกี้นี่ ถ่ายขึ้นไปข้างบน ทางซอกเล็กๆ เป็นซอยน้อยๆ ลงมา ลงมาอยู่ท่าเรือ Her det er forandring. ท่าเรืออีกเมืองหนึ่ง Jonas? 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 Ja. Fiskeburger. Vil du ha fiskeburger?
Hæ?
Fiskeburger, det selger jo.
Ja.
Ja.
Spise bare?
Hva skal du ha da? Ja? เนี่ยเห็นไหม Asbjørn. Ja, Klapperbåten fiskeburger. เนี่ย 85 โครน มากินนะ ปลา
Jeg har kortleser, jeg skal prøve å få den på hvis det er det du bare
Ja, Vipps,
Ja, jeg kan prøve å få den på, altså, hvis du ønsker
jeg kan betale med Vipps, jeg.
Du kan det?
Ja.
Ok, takk.
Ok.
Fish burger ปลา อร่อยมาก แซ่บ Fish กับเบอร์เกอร์อย่างแซ่บเลย สดๆ ใหม่ๆ อร่อย เนื้อปลาหลายๆ อร่อยไหมโยเนส Fish กับเบอร์เกอร์อร่อยมาก ร้านนี้ทำสดๆ ใหม่ๆ เลย เขาทำเอง มาจากเรือเลย เนี่ย มีกุ้ง มีก้ามปูด้วย กุ้งมังกรบ่ อิหยัง กุ้งตัวใหญ่ แต่ว่ามื้อนี้มันหมดแล้ว hummer ก็มี Hummer ว่าเบิด Kreps หมด เหลือแต่ fisk กับผักกับ fisk กับเบอร์เกอร์
Krabbe.
Den var god.
Fisk og krabbe.
Ja, ta med fisk.
ร้านซีดี ร้านหนังเก่า ซีดีเก่า หนังสือเก่า ขายหนังสือ ห้องอ่านหนังสือพร้อม สำหรับเมือง Tvedestrand เฮาก็พาชมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินรอบเบิ่งเมืองเก่าแล้วก็ไปหานั่งกิน fisk กับเบอร์เกอร์ หลายๆ เมืองน้อยๆ เดี๋ยวข้างหลังมันก็จะเป็นที่อาบน้ำเนาะ ก็จะเป็นสวนน้ำ คล้ายๆ สวนน้ำ มีให้คนอาบน้ำอยู่ข้างหลัง จั่งใดเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ